วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนะครับ เรารู้หรือไม่ว่าเวลาเราจ่ายเงินซื้อสินค้าต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นของกินของใช้นั่นแหละ ถ้าเราได้รับความไม่ปลอดภัย หรือความไม่เป็นธรรมของราคาสินค้า จะมีกฎหมายที่คุ้มครองเรานะครับ โดยเขาจะคุ้มครองให้เรามีสิทธิ์ดังนี้ หนึ่ง สิทธิได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและพอเพียงกับสินค้าและบริการ สอง สิทธิที่มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ สาม สิทธิได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ สี่ สิทธิได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ยกตัวอย่างเช่น สินค้าและบริการบางตัว ที่มีราคาสูง เช่น เราจะซื้อรถ จำเป็นจะต้องทำสัญญา ถ้าผู้ขายไม่สามารถส่งมอบรถให้เราตามเวลาที่กำหนดได้ เราก็สามารถที่จะปรับเขาได้เหมือนกัน ห้า สิทธิได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย คือเราสามารถฟ้องร้องค่าเสียหายจากผู้ที่เขาขายได้ ถ้าสินค้าหรือบริการ นั้นไม่ปลอดภัย หรือใช้แล้วทำให้เกิดความเสียหายกับเรา